สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับ ใบเตย น้ำตาล เกลือ กะทิ1กล่อง แล้วตามด้วยกล้วยนะครับ ขั้นแรกเราก็เอานำกล้วยไปต้มนะครับ
ขอลง
ต้มกับเกลือนะครับ แล้วก็เกลือใส่ครึ่งช้อนนะครับ ตามด้วยกะทิ
โอเค
ตามด้วยใบเตยนะครับ ต่อไปก็เทน้ำตาลใส่เลยนะครับ ใส่แล้วก็คนแล้วก็รอนะครับ รอให้มันสุก แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สามารถรับประทานได้เลย นี่ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับทุกคน ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมไปทำกินกันนะ ขอบคุณครับ